แอมแอมแอมโอ้ยเป็นเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ โอเคแล้วครับ วันนี้ก็อยู่กับผมใน ARNIE TH นะครับนะและในวันนี้ก็อยู่ในเกม Extra Life Zombie นั่นเองครับนะ ซึ่งอันนี้บอกเลยว่าคลิปนี้ถ่ายต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วเลยนะครับนะ คลิปที่แล้วที่เราเล่น Davy Blitz นั่นเองครับนะพ่อหนุ่มหน้าเข้มที่สุดผิวเลยนะครับนะ คลิปนี้เราก็ถ่ายต่อเนื่องกันอย่างต่อเนื่องสุดๆเลยนะครับนะ ผมเพิ่งถ่ายคลิป Davy Blitz เสร็จปุ๊บผมมาถ่ายตัวนี้ต่อเลย ตัวละครตัวเกือบสุดท้ายของเพจหนึ่งในเกม Extra Life นั่นก็คือดิเอโกซีซ่านั่นเองครับนะ ไม่แน่ใจว่านามสกุลมันอ่านว่าซีซ่าหรือเปล่าหรือเคซ่าผมไม่แน่ใจจริงๆนะถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะครับนะ เพราะว่าอังกฤษเกรด4ก็ไม่ได้แปลว่าจะเก่งอังกฤษขนาดนั้นนะ ไม่ได้เวอร์อะไรอะดิเอโกซีซ่าแล้วกันเออผมจะเรียกว่าดิเอโกนะ ก็เป็น ไอ้หนุ่มหน้าคนเมานะครับนะ เออ เออไหนดูดิ เป็นเพศผู้ไอ้มุกกูมุกนี้อะไรเหี้ยเออ เมื่อไหร่จะเลือกสักทีมันเพศผู้มันก็ถูกแต่มันต้องเรียกว่าเพศชายเออเพศผู้เขาใช้กับสัตว์นะครับนะ อ่าน stat ดิโอ้น่าประทับใจมาก Strength 70% Toughness 70% Speed 80% Skill 85%เห็นหน้าเออเออแบบหน้าเหมือนคนเมาอย่างนี้แต่แม่งเก่งกว่าตัวที่แล้วเว้ยนะทุกคน Strength ก็เยอะกว่า Toughness ก็เยอะกว่า Speed ก็น้อยกว่า แต่ก็ ไม่ได้ขี้เหร่อะไร แต่ skill เนี่ยเยอะกว่าอย่างเห็นได้ชัด คือน่าจะดีแน่ๆ เราเกิดในคุกนะครับนะทุกคน เฮ้ยคุกตรงนี้เปิด เดี๋ยวเราเข้าไปหยิบปืนกลดิ เฮ้ยไม่เอาดัมเบล เฮ้ยเดี๋ยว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 คุกปิดหน่อยเสียวเหมือนกันนะ เวลาเราเข้าไปในคุกเข้าไปในห้องขังอะไรเงี้ยครับนะ เวลามันเปิดประตูอยู่อะต้องระวังเลยนะ ไม่ใช่แม่งจู่ๆแม่งปิดขังเราในนั้นแล้วเราออกไม่ได้อีกเออ เฮ้ยปุ้งปุ้งปุ้งนั่นแหละเข้ามาสถานีตำรวจคลิปที่แล้วเราก็มาบู๊ในสถานีตำรวจเหมือนกันนะครับนะ สถานีตำรวจอะ police station อะมันซอมบี้เยอะนะครับนะ อาวุธก็เยอะด้วย ก็ถ้าใครอยากเล่นแบบบู๊มันๆก็เข้ามาในนี้ได้เลยนะ ไหนดูดิ skill 85%จะแม่นจะคมเท่าไหร่เชียว ปุ้งเฮ้ยได้นะ ระยะไกลอย่างนี้ ปุ้ง เออ มันต้องอย่างนี้ ผมชอบอะไรที่แบบ skill เยอะๆนะครับนะทุกคน ตัวละคร skill เยอะมันดีนะ มันเล่นง่ายมากเลย เพราะอาวุธส่วนใหญ่ในเกมนี้ที่แบบจะ drop ให้เห็นก็คือเป็นพวกปืนนั่นแหละส่วนใหญ่ ซึ่งผมว่าคนเล่นส่วนใหญ่ก็คงจะใช้ปืนเป็นหลักเลยแหละนะเอาเรียบร้อยเยี่ยโอ้โห เฮ้ย9 มม ก็ใช้ได้นี่หว่าเฮ้ยทำไมเหมือนเมื่อกี้กูเห็นปืนลั่นวะ แบบระวางปืนอยู่ดีแล้วเป็นปืนลั่นเฉย สงสัยกูจะหลอนไปเองอะมั้ง ยิงให้หมด ยิงให้หมด นั่นแหละเฮ้ยใช้ได้ว่ะ เดี๋ยววางปืนพกก่อน เอาระเบิดมา บึ้มไหม บึ้มหมดเลย โอ้ยนี่มันเป็นจุดจบทางเดินชีวิตของฉันแล้วล่ะดิเอโก้โอ้ เฉินหยุง เฉินหยุงไม่ถูกใจสิ่งนี้ เอาลูกซองยิงดิ ปุ้ง เอาขอโทษ มันจำเป็นต้องยิงอ่ะ มึงเกะกะนี่ เรียบร้อย เฮ้ย มีจิววาเลนไทน์ด้วยว่ะ จิววาเลนไทน์ จิววาเลนไทน์มันไม่ช่วยอะไรเลยวะ เออ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้นี่กำลังลำบาก เดี๋ยวกูช่วย ปุ้งเรียบร้อย โอ้โห ช่วยให้hitbox เล็กกว่าเดิมเนี่ยนะ ไม่น่าทำเลยทางนั้นอ่ะ หัวระเบิด เออ ต้องอย่างนี้ เอ้ย นี่นายทำอะไรกับลิควิดซิดวะนั่นน่ะ รู้ไหมเขาเป็นคนดีนะ เรื่องของมันดิ เอ้า เดี๋ยว เอ้า แล้วกูโดนอะไรยิง เอ้า เดี๋ยว ตำรวจบักปืนมันล่องหนได้ โอ้โหเฮ้ย นี่มึงได้นะ ทำไงทำไม เอาแล้วกูยิงไม่โดนได้นะ จิววาเลนไทน์จิววาเลนไทน์แขนขาดไป เรียบร้อย เอ้ย ทุกอย่างในนี้มันเป็น police station ทั้งนั้นเลยนะ เป็นของทหารเท่านั้นดิเอโก้ซีซ่า ไม่ มันเป็นของฉันนะตอนนี้ นะนายจะเสียใจ เรื่องมึงดิ กูไม่สน กูหยิบลูกซองมา กูจะใช้เรื่องกูแฮร์รี่ควีนนี่ก็เหมือนกันยิงปืนไม่มูโอ้ย โอ้โห โอ้โห แล้วหลังจากนั้นมันก็ยิงไม่กูโดนไม่กูโดนไม่กลัวอะไรไม่โดนกูอีกเลย เออนั่นกู <laughs> อะไรของกูเนี่ย โอ้โหเอ้ย ขี้ลุม ขี้ล้าเหรอสงสัยจะหลับยาวมั้งตรงนี้ กูวิ่งหนีก่อน กูวิ่งหนี เอ้า เฮ้ย กูวิ่งหนี มันไม่ใช่ทางเก้าอี้ไม่ได้ตั้งใจ อย่าไอ้นายอำเภออย่าทำร้ายกู โอ้โห นี่มันเป็นจุดจบของแกแล้วดิเอโก้ รับเป็นบทเรียนซะ ใครบอกมึงกูยังอยู่ กูไปแล้ว <laughs> โชว์โง่จริงๆเลยพวกบอทพวกนี้ มันบอกว่าเราจะตายแต่เราก็ไม่ตายนะครับนะ แง่ละทักเนต70%มันก็ต้องไม่ตายอยู่แล้วเปล่าวะ กระดูกจากตัวมึงนั่นแหละ ติดไฟด้วยนะ damage คูณ2เฮ้ย อย่ากัดตีนกู ไหนดูดีมันนี่ดิ เอ้ย อย่าทำอย่างนี้ ฉันไม่ชอบ แล้วมันก็ดูดจวบจ้าบ ขนาดมันเหลือแขนข้างเดียวมันยังจะทำเรากับเราได้ขนาดนี้ เฮ้ย มือแตกก็ได้อยู่ แต่มันไม่เข้าหัวไง โอเค อ้าว skill ลดเฉย อ้าว skill ลดอีก โอเค แล้วก็ skill เพิ่ม คืออะไรวะ งงเลย โอ้ ไม่น่าใช้แล้ว แล้วกูไปดีกว่า <laughs> มา hospital เอาระเบิดมันนี่ เออ เอ้า เฮ้ย ตายเลย <laughs> โอ้อย่างแรง <laughs> ขอโทษแล้วกันนะ ไม่ได้ตั้งใจอ่ะกะจะแค่แบบแขนขาขาดอะไรอย่างนั้น แต่มันตายเลยไง เราขอโทษ เดี๋ยวกูช่วยส่งเคราะห์มึงเอง เรียบร้อย เพิ่มคนปกติมา2คน แต่อีกคนต้องเป็นซอมบี้ <laughs> ก็ถือว่าคุ้มอ่ะไอ้นี่ มาเดี๋ยวเราดวลหมัด โอ้โห ตึงว่ะ โอเค ดิเอโก้ อ้าว เดี๋ยว เอ้า ไอ้นักโทษกูช่วยมึงเป็นคนเมื่อกี้แม่งกลับเป็นซอมบี้แล้ว อะไรวะ ฟังนะดิเอโก้ เรามีอะไรดีๆ ที่นายต้องชอบแน่ๆ นายไปหา เอ้ย นายไปเคลื่อนที่เก้าอี้ที่ street ได้ไหม มันเป็นไปได้ไหม โอ้โห เดี๋ยวเคลื่อนที่เก้าอี้คือมันหมายถึงอะไรวะ เออ อย่างไรก็ตามแต่ ไหนลองขับรถชนดิ แม่งเอ้ย ชนคนไปด้วย <laughs> เออนะอุ้ยชนเขาเรียกว่าอะไรคนเกาะ คนติดเกาะนะครับนะ พวกชาวเกาะ กูเกลียดมึง พวกชาวเกาะ พวกชาวเกาะนี่ ถ้าไม่นับ เขาเรียกว่าอะไร ถ้าไม่นับพวกแก๊งเด็กประท้วงผมว่าพวกแก๊งชาวเกาะเนี่ยผมเกลียดสุดแล้ว เออ มันน่าเกลียดอะทุกคน แล้วมันก็แบบเป็นพวกขี้วีนเนี่ยนะครับนะ แล้วก็แอบโลกสวยนิดนึง แต่ว่าไอ้พวกประท้วงเนี่ยโลกสวยกว่าเยอะเลย ไอ้นักวิทยาศาสตร์อะไรของมึง มึงถือเข็มอยู่ใช่ไหม มึงใช่ไหมเป็นคนทดลองยาขึ้นมาแล้วมีซอมบี้โห คือดีอะทุกคนดีเอโก้นะครับนะ ตัวแม่งดีจริงๆนะ เออ เฮ้ยถือลูกซองมา แต่เราอุตส่าห์เติมกระสุนลูกโม่ไปแล้วก็ต้องใช้ลูกโม่ดิครับ เพื่อความคุ้มค่า โอเค เฮ้ยเรามี โอ้โห ของดีทั้งนั้นเลยแต่ไม่มีซอมบี้แถวนี้รู้แล้วเราลง sewer แล้วครับนะ ลงท่อระบายน้ำเพราะที่นี่ซอมบี้เยอะ เรียบร้อยกินเนื้อก่อน ขอกินเนื้อก่อน เฮ้ย เอาโดนซอมบี้แย่งเนื้อเพราะมึงเลยพินเฮด ได้นะ พินเฮดนะอ้าวจะทำร้ายกูด้วยเฮ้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 ยอยาอยาอยานี่มันเป็นเข็มของฉัน ฉันเจอมันก่อนแกอีก ได้นะ เดี๋ยวกูไปหยิบรถมาก่อน กูชนมึงตายแน่ กูบอกเลย พูดได้แค่นี้แหละ โอ้ย เอาโอเค มันใช้เข็มไปแล้ว เดี๋ยว แต่ไอ้เจ๊ มึงเอาเนื้อกูไปอ่ะ มึงต้องเอามาคืนกูก่อนเนื้อ เอาเนื้อมาคืนกู กูได้เนื้อแล้ว ฟังนะ ดิเอโก้ซีซ่าเรามีอะไรดีๆแน่นอน ไปที่สะพานเพื่อไปหาปลามา เอ้า ไม่รู้ว่าให้ไปหาปลาหรือเปล่า แต่มันมีอะไรเกี่ยวกับปลาแล้วก็สะพานนะครับนะ ให้กูไปที่สะพาน อยู่สกไกลกูไม่ไปดีกว่า เฮ้ยขวดนี้ยังอยู่นะ กระต่ายมันยังไม่ได้กินนะครับนะ เออ เพราะว่าพวกยาม่วงเนี่ย พวกสัตว์ต่างๆ มันสามารถเอาไปกินได้นั่นเอง ก็แย่แล้วไง กูต้องช่วยสงเคราะห์มัน โอ้โห มีระเบิดด้วย เป็นไง แล้วใครกลายเป็นซอมบี้ปะวะหลังจากการระเบิดครั้งใหญ่เมื่อกี้ ไม่มีนี่ ทุกคนกลับเป็นคนหมดเลย นายเอ่ยว่าฉันว่าดิเอโก้ซีซ่าฉันไม่ต้องการอะไรแล้ว ก็ขอบคุณแล้วกัน ถึงกูจะไม่รู้ก็คือว่ามึงอึดเท่าไหร่ เฮ้ย มาเป็นบอลกับมาเป็นบอลหนาม ใครจะอยู่ใครจะไป Strength 80% ก็น่าจะดีอยู่ เอ้ย ไม่ใช่80อะไรนะ70เออ ใช่ป่าวะ ลืมละ เออนะเฮ้ย ฟาดเข้าไป ฟาดเข้าไป เอาให้มันโดนหัวดิวะ โอเค เรียบร้อย รู้เรื่อง ไอ้พินเฮดนี่ถ้าจะเรื่องมากว่ะ โอ้ย ถ้าเกิดว่าฉันไม่มีชีวิตนะ มันจะเป็นเพราะแกเลยดีเอโก้ซีซ่า มึงโทษกูเหรอกูช่วยมึงกลับเป็นคนแท้ๆ โอ้ย สำนึก จิตสำนึกไม่มีเลย พวกนี้ มา สงสัยกูต้องขับชนพินเฮดละ พินเฮดร้องเลย พินเฮด พินเฮดมึงต้องตาย ยังเหลือซอมบี้อีกหนึ่ง โอเค <laughs> กูชนมั่วแล้วตอนนี้ ชนได้หมด ชนได้หมด เออ รถพัง โอ้ รถกระดาษเหรอวะ ตั้งกาไหนครับทุกคนเกมนี้ ชนมากๆจนรถพัง พังแล้วมันพังแบบเหมือนกระดาษยับเลยอ่ะเออ รถเกมนี้เป็นรถกระดาษนะครับนะทุกคนจำไว้ มันพังง่ายก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ผมว่าผมพอแค่นี้กันสำหรับการเล่นดิเอโก้ซีซ่านะครับนะทุกคนโดยรวมตัวนี้เนี่ยผมว่าผมชอบพอสมควรนะครับนะ นะเป็นตัวที่น่าเล่นตัวหนึ่งเลย เพราะว่า stat มันค่อนข้างจะดีนะครับนะ ค่อนข้างจะสมบูรณ์แบบและ balance นั่นเอง แล้วก็คือเล่นอาวุธประชิดก็ ถึงจะไม่โหดมากขนาดนั้น แต่ก็โหดเอาเรื่องอยู่นะครับนะ ความอึดก็โอเคก็ไม่แย่เท่าไหร่ ความเร็วในการวิ่งก็ถือว่ากำลังดีเลยนะครับนะ แต่ที่แน่คือตัวนี้ยิงปืนแม่นแน่นอน ใช้อาวุธเก่งแน่นอนนะครับนะทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับนะถ้าเกิดว่าใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจผมด้วยแล้วก็กดติดตามเพื่อสนับสนุนช่องผมนะครับนะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับนะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าเซลผมบ๊ายบาย